วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ หัวสิงโตชนิดต่างๆนะครับ ของจีนนะครับ เริ่มด้วยสิงโตเหนือนะครับ ก็คือสิงโตปักกิ่งนะครับ หรือบางท่านก็เรียกว่าสิงโตกวางเจานะครับ เป็นสิงโตทางภาคเหนือของจีนนะครับ ถัดมานี่คือสิงโตฮกเกี้ยนนะครับ เป็นสิงโตของชาวฮกเกี้ยนนะครับ และนี้ก็คือเสือไหหลำนะครับ หรือบางที่ก็จะเรียกว่าสิงโตไหหลำนะครับ เป็นของเป็นสิงโตของเกาะไหหลำนะครับ แต่จะไปมาในรูปแบบของเสือ ส่วนนี้คือสิงโตฮักกานะครับ หรือสิงโตของชาวจีนแคะนะครับ ลักษณะจะมีแผงคอนะครับ แล้วก็ปากจะเป็นเหลี่ยมๆงับๆนะครับ ส่วนนี้นิยมมากนะครับ ก็คือสิงโตกวางตุ้งนะครับ สิงโตกวางตุ้งเนี่ยจะมีสองแบบนะครับ ก็คือเป็นทรงเฮอซานกับฝอซาน อันนี้จะเป็นทรงปากตั้งหรือว่าเฮอซาฝอซานนะครับ ส่วนนี้คือคือเฮอซานนะครับ เฮอซานจะเป็นสิงโตปากเป็ดนะครับ ลักษณะจะต่างกันนะครับ ก็คือว่าในมณฑลจีนก็คือจะเป็นสองสองตำบลนะครับตำบลเฮอซานกับตำบลฝอซาน ส่วนอันนี้ก็คือแปะยิ้มนะครับ ถัดมานี่คือกิเลนนะครับ อันนี้จีนจะเรียกว่าฉี่หลิงนะครับ ภาษาจีน ฉี่หลิงนะครับ ส่วนนี้เป็นกิเลนของจีนนะครับ นี่ครับทั้งหมดนะครับ ของชมรมสิงโตบางบุญนาคนะครับ สนใจติดต่อการแสดงได้ครับ